สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับกล่องเครื่องมือช่างล้อลากOSUKAมาเริ่มจากการแกะกล่องเลยนะครับกล่องเครื่องมือก็ถูกแพ็คมาอย่างดีนะครับภายในเนี่ยก็มีตัวรองให้แน่นวิธีแกะแนะนำแกะจากด้านล่างนะครับแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ตัวกล่องเปิดออกมาก็เท่เลยนะครับสีก็ตามสไตล์OSUKAนะครับสีเทาดำต่อมาก็มาดูรายละเอียดต่างๆของกล่องเครื่องมือช่างล้อลากOSUKAนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างแรกมาดูขอบข้างของกล่องนะครับมีโลหะกันกระแทกขอบข้างเขามีรูน็อตด้วยนะครับอาจจะตกแต่งใส่อุปกรณ์เสริมได้หรือทางOSUKAอาจจะทำออกมานะครับต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมว่ามีเหตุผลแน่ที่เขาทำไว้สำหรับตัวเนื้องานของกล่องนี่ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับพลาสติกของเขาก็จะเป็นลายประมาณนี้ ต่อมามาดูวัสดุของล้อนะครับตัวล้อนี่จะเป็นยางนะครับสามารถเอาเล็บจิกเข้าไปได้ข้อดีของยางนุ่มๆแบบนี้เวลาที่เราลากตามหอพักเราไปล้างแอร์เนี่ยจะไม่มีเสียงดังต่อมามาดูตัวลากนะครับวิธีการพับเก็บก็แค่บีบตัวนี้นะครับแล้วก็ดันลงมาเลยตัวลากนี่ก็จะเข้าล็อกแน่นส่วนวิธีดึงขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับบีบแล้วก็ยกขึ้นเลย ตัววัสดุมือลากเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับทำให้มีความแข็งแรง ต่อมามาดูตัวฐานของกล่องนะครับว่าเขาทำมาแบบไหนบ้างตัวแกนของล้อเนี่ยก็จะเป็นเหล็กรับน้ำหนักนะครับยาวมาแบบนี้ส่วนแกนหมุนของล้อเนี่ยเขาให้เป็นลูกปืนด้วยนะครับแบบนี้หมุนลื่นเลย นี่ครับลื่นเลยนะครับเป็นแบบอิสระนะครับหมุนล้อใครล้อมัน ตัวฐานด้านล่างนี่ก็จะเป็นโครงรับน้ำหนักแบบนี้นะครับเสียดายตรงที่เขาไม่ได้ทำตรงกลางไว้ให้สำหรับตัวปลดล็อกมือลากเนี่ยก็จะเป็นระบบสปริงนะครับจากที่ดูเนี่ยกลไกไม่ซับซ้อนนะครับดูแลรักษาง่าย ต่อมามาดูรายละเอียดภายในกล่องนะครับตัวเปิดเนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับแข็งแรง อย่างแรกมาดูตัวฝานะครับทำโคมมาแบบแน่นๆเลยนะครับแข็งแรงแน่นอนขอบฝานี่ก็มียางซีลมาให้ด้วยนะครับกันน้ำเข้าตัววัสดุซีลยางที่เขาให้มานี่ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับมาดูความแข็งแรง นี่ครับไม่ขาดนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ผมก็ไม่กล้าดึงแรงกว่านี้นะครับเดี๋ยวขาด โอเคครับแล้วก็ใส่เข้าไว้เหมือนเดิมมีประโยชน์มากนะครับตัวนี้เวลาที่เราออกจากพื้นที่ก่อสร้างที่สกปรกมากๆนะครับฉีดน้ำได้เลยโดยที่เครื่องมือภายในเราเนี่ยไม่เปียก เวลาปิดเนี่ยก็ทำให้นุ่มขึ้น ส่วนช่องเก็บอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับสามารถแบ่งช่องได้นะครับอาจจะตัดพวกไม้หรือว่าแผ่นอะคริลิกนะครับมาแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้ไว้เก็บของให้เป็นระเบียบ ส่วนตัวล็อกฝากล่องนี่ก็เป็นเหล็กนะครับเวลาล็อกนี่แน่นตึ๊บ ต่อมามาดูระบบล็อกกล่องเข้าด้วยกันนะครับอันนี้ยอมรับเลยOSUKAทำแจ่มกว่าเพื่อนเวลาที่เราจะปลดล็อกเนี่ยก็แค่ดึงออกมานะครับ เท่านี้เขาก็สามารถปลดล็อกแล้วนะครับสามารถยกกล่องขึ้นมาเลย ส่วนเราจะล็อกกล่องเข้าด้วยกันก็แค่วางลงเขาก็จะล็อกแน่นแบบนี้เลยนะครับระบบล็อกกล่องของOSUKAนี่ก็ถือว่าง่ายกว่าเพื่อนที่ผมเคยใช้มาเลยครับจุดนี้เป็นจุดล็อกของเขานะครับสามารถวางกล่องได้ทั้งหันหน้าหันหลังนะครับสามารถล็อกได้หมดเลย ต่อมามาดูกล่องขนาดกลางนะครับ เขาจะมีหูหิ้วไว้แบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับภายในกล่องก็เหมือนกับตัวเล็กที่เราดูมานะครับ จะมีตัวคั่นแบ่งช่อง ตัวฝานี่ก็มีซีลยางเหมือนกัน ต่อมาก็มาดูตัวใหญ่สุดนะครับ เป็นตัวล้อลาก ภายในตัวใหญ่นี่จะมีชั้นวางของเพิ่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นไม้บรรทัดได้ด้วย จะมีทั้งแบบเซนติเมตรแล้วก็แบบนิ้ว ตัวกล่องของเขานี่ก็ใหญ่นะครับ ใส่พัดลมแบบนี้ได้ แล้วกล่องล้อลากOSUKAตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโล ขึ้นไปเหยียบได้สบายครับ แล้วมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นของเขาอยู่ที่ IP65 ก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องเครื่องมือช่างOSUKAก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่เขาทำออกมาเป็นล้อลาก ส่วนค่าตัวของเขาอยู่ที่ 4,000 ปลายๆนะครับ ใครที่ชอบก็ไปหามาไว้ใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ